โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ เวลาสิบโมง ครึ่งนะครับผมก็ได้นำรถเข้ามาเซอร์วิสกับ พี่โก้นะครับอู่บ้านสวน ผมก็ได้ลงจาก เมืองกาญนะครับบ้านอีตองอีล็อกนั่นเองนะครับผม ก็เข้ามาเซอร์วิสนะครับ จะทำอะไรไปบ้างก็มาติดตามรับชมกันเลยครับผม
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพูดไปเล่น
ใช่ จริงๆผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เมมเต็มใช่
หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยนะ ชิบหายละจะถ่ายเลยนะอย่างนั้นอะ แรงจัด
แรงวะ
ตั้งแต่ทำเสร็จ
ไป ไป เขาใหญ่
เขาใหญ่อีตอง
อีตอง แล้วก็ อะไรวะนครนายกครับ
เปิดข้างดูสักรอบไหม
ได้ครับพี่โก้
เพื่อความสบายใจ
ครับ คนถามเยอะมากเลยใน YouTube รายละเอียด <laughs> ผมตอบเขาไม่ได้
ก็เอาเนี่ยเอาใบนั้นเลยใบที่พี่แปะให้อะใบราคาแปะไปเลย
ผม ครับ ครับบางคนก็มาถามว่า ใช้เม็ดกี่เม็ด
เออแต่ไอ้ถ้าถามเรื่องเม็ดเรื่องอะไรพวกนั้นมันตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าแต่ละคันไม่เหมือนกัน
ใช้ หัวฉีด ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนสปริงแล้ว
ผมก็ ผมก็เลยบอกให้ทักเข้ามาหาพี่โก้
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนสปริง
แต่พอทักเข้ามาเจอราคาก็ตกใจกันแต่
<laughs> แต่ผมลงรายละเอียดราคาด้วยนะพี่
ช่วงหลังช่วงหลังเจอทักเข้ามาเยอะเป็นเสนอเป็นงานแก้
อ๋อ ไปทำที่อื่นมาใช่ไหม
ทำอะไรพี่ไม่ได้
ไปทำที่อื่นมา
ใช่ทำทำครบหมดแล้วแต่วิ่ง ทำร้อยหกสิบวิ่งได้หรอวิ่งได้ร้อยสิบร้อยสิบห้าไงทำทำไมก่อน
<laughs> ตอนไปเขาใหญ่ ผมซ้อนสองอะ ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพูดไปเล่น
ใช่ จริงๆผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เมมเต็ม
หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยนะ
ใช่
ชิบหายละจะถ่ายเลยนะอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเกิดเรื่องเอาน็อตหายหนึ่งตัว แรงจัด
แรงวะ
น้ำมันรอบนั้นไปอยู่ สามสิบเก้าโลลิตร
แต่ใช้ความเร็วสูง
ความเร็วสูงครับ
ที่ไปได้ไงมาร้อยห้าสิบ โกงปะนี่
ไอ้ตรง วังน้อยอ่ะวังน้อยบางปะอินอ่ะ
อ่าอ่า
ครับ ทางมันโล่งผมเลยลองลองดู
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสปริง
เออไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วเก็บสภาพความพร้อมอย่างเดียวเลยถ้าถ้าเคสเนี้ย
แต่ไปอีตองนี่ ขาขาไป ขาไปนี่สามสิบแปด โลลิตร แต่ขามา สี่สิบกิโลลิตร
ก็อยู่ในเลทประมาณนี้กำลังสวยเพราะเรามีคนซ้อนด้วยมีน้ำหนักด้วย
ครับ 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 แล้วก็ของข้างหลังด้วย
แล้ววิ่งไปร้อยห้าสิบคนซ้อนไม่เหวอนะ
ก็ก่อนแน่นเลยครับ
แล้วร้อยห้าสิบนี่มันเกินความคาดหมายเลยนะ
ใช่ครับ
นี่เขาวิ่งกันร้อยห้าสิบแล้ว
อะไรนะ
เนี่ยเขาวิ่งกันร้อยห้าสิบแล้ว
จริงดิ
เออ
ป้ายอีกแล้ว
จริงครับ จริงครับ
ใจเย็นดิเดี๋ยวเพิ่งรีบ เอาของหลักก่อนดิ เดี๋ยวเขาป้ายกันนั้น รู้อยู่ป้ายติดง่ายเลย
กี่โลแล้วคันนี้
แต่มาบอกจะทำตอนนี้ก็ไม่ทำให้ไม่ว่าง ขอเคลียร์งานเก่าก่อน
เขารอฮอนเครื่องแล้วตอนเนี้ย รออัพ
หรือชุดข้างนะครับ
ไม่โกงไหมเนี่ยชุดข้างเหมือนไม่ได้ไปไหนมาเลยอะ
ดูความเรียบร้อย ใช้งานใช้งาน ใช้งานทุกวันนะครับพี่โก
สะอาดเกิน
ตกวันละ สี่สิบแปด กิโลไปกลับ
สายพานไม่โดนแข้งแม้แต่นิดเดียว
โด อันนี้โกงแล้ว
แสดงว่าเจอชามเทพเข้าไป เพราะชามมันกึงมือมันไม่เหมือนกันทุกใบหรอก
โวยแล้วครับเนี่ย ติดเองครับเนี่ย
อาทิตย์หน้าผมว่าจะไปกวาเซโลนะเนี่ย
เดี๋ยว
อย่าไปเลยขอร้อง
ใช่พี่
รถพังหมด
ถือว่าขอ ถือว่าขอมาที่หนึ่งแล้วกัน
ไอ้พวกที่เป็นฝุ่นแดงๆนะอย่าไป
เพิ่งวะเพิ่งล้างให้คันนี้ไปเมื่อวาน แดงทั้งคัน
ข้างในเหรอครับ
โอ้โห
ฝุ่น แต่เรามันเป็นกองเหล็กไงต่อให้เราเซ็ตรถมาดีแค่ไหนสุดท้าย มันก็ไม่รอด
งั้นเปลี่ยนงั้นเปลี่ยนที่ดีกว่า
เยอะจัด คือถ้าจะไปในเส้นทางแบบนั้นต้องมีกองอากาศ เผื่ออันหนึ่งคือกองเดิมเลยอะ
ไปอุบลดิ
ครับ
ถอดเปลี่ยนเอากองเดิมใส่เพื่อความปลอดภัย
อ๋อ
เดี๋ยว
นะ
ไปอุบล
ไปบาลูโคดีกว่างั้นน่ะ
ดีกว่าใช่ไหมพี่
พอกันนะ
แต่แต่แต่บาลูโคทางไม่เอดูโรเท่าไอ้บาเซโล
ครับ
สายพานสายพานได้อีกสัก จะไปวันหยุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ วันพุธ
ก็ไปอารอบเนี้ยไปได้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้าต้นเดือนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนไปนู่น
ครับ ครับ
ได้อีกรอบหนึง
โอเคโมมันเป็นงาน custom ขึ้นมานี่หว่า
ใช่
โอ้โห มาวุ่นเลย
ผมเห็นในคลิปแก ไปเป่าที่ร้านซ่อมอ่ะ โอ้โห
ยอด
เข้าไปยันยันข้างใน ท่อกรองอ่ะ
มันฝุ่นแบบฝุ่นล้านเปอร์เซ็นต์อะ
แค่แกะ bubble ก็กินเวลาผมไปเป็นครึ่งชั่วโมง
เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบล่วง
ดูทรงแล้วอนาคตแม่งปีบข้างมาแน่เลย
บอกให้ทำพ่วงท้ายก็ไม่เชื่อ
พ่วงท้ายมันไปยากนะ
ผมว่าง่ายกว่าแหลกข้างอีก
ง่ายกว่า
มันมีล้อด้วยนะ มันจะได้ไม่ถ่วงเยอะนะครับ
ใช่ มันแบกน้ำหนักได้เยอะกว่าแล้ว อะไรที่เป็นล้อมันก็ลดภาระไปได้เยอะเลยอะ
ครับ
เอาลูกปืน
เม็ดหนึ่งชุดนะจ๊ะ
ครับ ชุดข้าง
ไม่แย่ไม่แย่ เม็ดมีเหลี่ยมไปแค่แบบ
โอ้ โอ้
เล็กน้อยอ่ะ
ครับ
โอ้ my god
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
เสียงช่างไพเราะเหลือเกิน
อันนี้อันนี้เหลี่ยมเยอะ
ถึงช่างไพเราะสนอ
ร้อยห้าสิบกับยางเดิม โคตรโกง
แรงมาก
ไปได้ไงวะ งงเลยงง
แรงเกิน มันเกิดขึ้นแล้ว
คน คนคนทำยังช็อกอยู่เนี่ย รถรถช่างยังไม่ได้เลย รถพี่ถ้าไม่เข้าลมยังดีที่สุดยังแค่ประมาณร้อยสี่สิบกลางๆ
ครับ
ถ้าเข้าลมมันมีเคยเห็นเยอะสุดร้อยห้าแปด
นี่มันต้องสอดใต้ปะวะ
ใช่ใช่ ไอ้นี่ขึ้นก่อน อะไร
หลังข้างเปลี่ยนเม็ดด้วยนะครับ ก็
นานแล้ว
แสนเจ็ดพัน
คิดอยู่
จอจอจอดี
ว่าจะไปดีไหม ก็สโล
มาอันนี้นะ
ถอด
นี่
มันก็เป็นรอยวะ
ก่อนถอดหมวกก่อนก็ได้
วันนี้ทีม
จริงต้องหายางรอง
Giorno ร้อยหกสิบนะครับ
เนี่ยน็อตที่มันส่งมาให้
เนี่ยเป็นอยู่แล้ว ตามนั้น
เนี่ยบูทนี่ได้วะ
คือมันต้องเอาบูทรองตัวหนึ่งได้ บูทรองนี่เนี่ย
ออกได้อะ
รองเนี่ย
ลงรูตรงนี้
นั่นแหละ
คันนี้
แค่นั้นแหละ
เดอะแบกนะครับคันนี้
แบกปองหง รถถังบุรีรัมย์
รถถังบุรีรัมย์
เขามีน้ำว่ารถถังบุรีรัมย์มัน เราได้ตั้งชื่อให้เขาแล้ว
เดี๋ยวทำสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
ใช่เดี๋ยวจะทำติ๊กเกอร์ให้ด้วย
กล่องอ่างนี่หว่า
ผมก็ว่าอยู่
ว่าของผมมันไม่มีเม็ดนี่หว่า
อ้าวโหจ้าโอ้ไว้ไว้ไกล
อ่ะไอ้วามนหยุดไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่หยุดเมื่อเมื่อวานหรอกมันหยุด
มันลาสองวัน
ใช่เหรอ
เออเห็นมันพูดอยู่
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ล้างข้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเม็ด สายพานยังได้อยู่นะครับทุกคน แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับกัน ก็พี่โก้บอกว่า รายละเอียดนะครับ เรื่องทำรถต้องเข้ามา ดูเองนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ในคลิปผมก็ ถามพี่โก้ให้แล้วนะครับ รายละเอียดอะไรก็ เข้ามาสอบถามพี่โก้ได้นะครับ ร้านอยู่ที่ซอยวัดศรีราชนะครับ นนทบุรีนะครับผม ตั้ง จี พี เอส ตามแมปมาเลยนะครับ โอเคครับ รายละเอียดทุกอย่างผมก็ น่าจะ สรุปคร่าวๆในนี้นะครับ ก็ รถแต่ละคันทำไม่เหมือนกันนะครับ พี่โก้ก็ได้บอกไว้แล้วนะครับ ใครอยากทำหรืออยาก ทำอะไรนะครับ ก็เข้ามาสอบถามพี่โก้ได้ครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับผม